เจริญพรยามเย็นวันนี้ หลวงปู่ขึ้นมาเลาะตรวจงานอีกตามเคย ได้เวลาแดดร่มลมตกแล้ว โอ้ภูเขาก็เห็นงามแล้วปู่ คุณน่ะภูเขาเมืองลาวงามเนาะปู่เนาะ ภูเขาเมืองลาวงามเด้ งามเลยปู่เอ้ย วันนี้มีญาติโยมมาช่วยขนกระเบื้อง เต็มที่เลย เสร็จสับเลยวันนี้ ตอนนี้ก็ กำลังไหว้พระกันอยู่ พระเขียวหลวงปู่ ยายไม่จอดรถตัดทางหรือเปล่า ปู่ หลวงปู่ ออกไปทางไหนล่ะเฮา พาหลวงปู่ออกมาทางใดไหม คนงานเลิกพอดีหลวงปู่มาทันให้กำลังใจ ญาติโยมมาช่วยงาน น่ะกำลังหลั่งไหลออกมากราบพระแล้วก็ นะ หลวงปู่ โยมมาซอยปู่ลายเนาะปู่เนาะ เขามาช่วย หลายคนวันนี้ มาช่วยหลวงปู่ขนกระเบื้อง มาปู่นะ หลวงปู่นี่สบายแท้หลวงปู่ โอ้พระใหญ่เราก็ แดดแล้ว ฝั่งโน้นก็เต็มแล้วให้กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว นั่น จะกลับบ้านกันแล้ว ช่างก็ลอง sample เท ทับหลังกระเบื้องใส่ตัวหงเข้าไปแล้ว เราก็จะไล่เทกันไปเรื่อยๆทุกตัวทุกตัวทุกหลัง เททับไปให้ทั่ว ฝั่งนี้เขาหล่อตัวหงผิดได้เทใหม่อีก 5-6 ตัว มากราบหลวงปู่แล้วบ้านนะ หลวงปู่ หลวงปู่ มาจากบ้านใด ไฟว่างก็ไปได้เมื่ออื่นแต่เศร้าไปเอาบุญนำ แต่เศร้าเด้
นั่งให้เพื่อนถ่ายรูปก่อนมานะ
ไปสารข้าวเศร้าพุ่นเลย หลวงปู่ นั่น สายบุญผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้สาวเขาก็มาเอาบุญ ขนกระเบื้องวันนี้ฝั่งโน้นก็เต็มเรียบร้อยแล้ว กระเบื้องก็เหลือ กลัวจะไม่พอแล้วก็มาอีก 12,000 พุ่นโอ้ยเอาไปไว้ใส่ข่อยบ้าน
มาเด้อยายมา
พากันกราบแล้วซะสุเจ้า กราบหลวงปู่ มาวันนี้ 40-50 คน บ้านใกล้บ้านไกล ฮะ
81 ปีเลยนะ ยังแข็งแรง
โอ้ เทหงใส่แล้วก็งามอยู่เลยล่ะ งามอยู่เลยเนาะ ติดเข้าแล้ว ดูสวยดี แล้วก็จะได้ทับหลังข้างบน เตรียมใส่ช่อฟ้า ใส่สัตตบริภัณฑ์อะไร ให้เรียบร้อย ก็จะไล่เททุกหลังทุกหลังนะ จนครบหมดก็จะจบงานหลังคาทาสีติดเชิงชาย ตัวนี้ลงมา ฝั่งนี้เราก็จะได้ติดใส่ทุกตัวนะ เมือเบิดสุคนหรือเปล่านี่พี่เจ้า เมือเบิดบ่ล่ะ เต็มรถบ่
แม่เจียมเอ้ย โทรศัพท์
ฮะ หลวงปู่ ดีใจบ่มื้อนี้ ดีใจบ่ ดีใจคือบ่ดีใจ ฮะ ดีใจบ่ ปู่ดีใจบ่ ดีใจ นกเขาขันมึงรู้คันดีใจ กูกูกูดู คนดีใจเป็นแนวนี้เว้ย ตาเบิ่งคัก ยักคิ้วดูก็ดีใจ ยักคิ้วดู ยักคิ้วดู โอ้ เว้านำก็บ่เฮ็ดนำบัด เมือจักเที่ยวแล้วตุเจ้า จังพ้อกัน
เที่ยวเดียวนี่แหละจ้ะ
ฮะ
เที่ยวเดียว
เบิดบ่
กะเบิดอยู่ มากะเบิดจ้ะ แต่มื้อนี้มันมีรถอีกมาอีกคันหนึ่ง รถบ้าน
บ่ โอ้ งามแล้วปู่เอ้ย งามหลายแล้ว ตรงหงเจ้างามอยู่
มาพี่
แล้วก็ได้ใส่สี ทาสีทาอะไรมัน ดูให้เรียบร้อยนะ ก็ยังเหลือข้างใน ดีใจบ่บาดนี่ ดีใจบ่ ปีเดียวหนึ่งได้เฮ็ดให้ฮะ แต่ที่ฮอด 5 ปีสิบ่แล้วอยู่บ่ 4 ปี 5 ปีสิบ่แล้วอยู่บ่ เนาะพ่อเนาะ เว้าไป เว้าหลายไว้นะปู่นะ โอ้ แพง ไปเบิ่งฝั่งนั่นก่อน ฮะ เบิ่งฝั่งนั่นดู โอ้ พ่อใหญ่ เลี้ยวเบิ่งแต่หลังคาได้เลย พรุ่งนี้ใกล้จะพรุ่ง มึงมาแต่เช้าเด้อ มื้ออื่นเด้อ ข้อหงใส่ซ้อฟ้าไว้ให้งามเลยบัด มีสัญญาณวันนี้ นะหลวงปู่ ฝั่งนี้เราก็ขนขึ้นหมดเหมือนกัน หงเราติดหมดแล้วฝั่งนี้ ติดใส่ทุกตัวแล้ว เหลือแต่เททับสันตะเข้ ฝั่งโน้นก็มา สัญญาณไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่วันนี้ ไม่รู้เป็นไงโทรศัพท์เครื่องนี้ ใช้งานมา 3 ปีแล้ว นะหลวงปู่ แดดฮ้อนบ่ปู่